คุณแม่บอกกินเต๊อะ กินเต๊อะ เออ เฮาก็จะกินนี่ ไม่หิว ไม่หิว คุณแม่กินอาหารเสริมแล้ว คุณแม่ไม่หิว เราหิว ไปเซาะหาว่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ มันยังบ่ว่า
เออ ไปเซาะหาหยังเปิ้น
เออ ว่ากูเอาไว้หม่องใดวะ อยู่นี่ อยู่นี่ มันยังบ่ปากเนี่ย อยู่นี่ อยู่นี่ โอ้ย เดินหาตั้งสองรอบ เข่งแค่ใหญ่เนี่ย มันยังบ่ปาก มันตำอยู่เนี่ย เออ เซาะหา กูเอาไว้ไหนวะ เออ กินให้เสี้ยง ถ้ามันบ่เสี้ยงมันจะได้กิน กินวันค่ำนะเข่งเนี่ย มันจะเสี้ยงก่อ
กินก็เถอะ
ปลาโตนึ่งพุ้นเด้อเนี่ย อุดจิ๊นน่ะ อุดปลา โกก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 ไว้ว่ะ แจ้น้ำเกลือไว้ วายมาเอามากูด ป๊อกไปละหายไปตีนนึ่งว่ะ
แมวอะ
แมวมันเฝ้าอยู่หั่นน่ะ เอ้ย กูนี่เนาะ เซ็งอกเซ็งใจกับแมวนี่เนาะ หายไปตีนนึ่งว่ะ ตาย มันมีหกตีนน่ะ ป๊อกไปมีห้าตีนน่ะ โอ้ย เอา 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 กินขนมเส้นนะพี่น้อง เอา น้ำยามันเลย <laughs> หลายวันแล้ว ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาวุ้น เอา เอา
กินแล้ว กินแล้ว กินแล้ว
เอา เอา
ปวดท้องเงา
แน่ เวลากินนะปวดท้องเงาเงา ปวดท้องเงาเงาเนี่ย
โอ้ย ออกอีกแล้วน่ะ
เออ เนี่ย หวยออกเอี้ย ออกเอี้ย 606 น่ะ 199 น่ะ เออ อายุยาย 99 น่ะ หัวมันออก 199 อ่ะ 199 606 อะหยังน่ะ อ่านให้ฟังหน่อย อะหยัง ตาหนูไม่ดี อ่านให้ฟังหน่อย มันคืออะหยังน่ะ
ไหน
เนี่ย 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 อะหยังเนี่ย อ่านภาษาอังกฤษไม่ต้องอ่าน
เออ
เออ สิ่งหยังน่ะ สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวด
สิ่ง ล้อม สิ่ง สิ่ง สิ่ง
อันนี้ก็ลัง
สังคม
สังคม
เออ
สังคมเริ่มเหนือ
เขาแปลให้สองภาษาพุ่นน่ะ ไหน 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 เอาขึ้นมาสิ น่ะ ดู เนี่ย ภาษาอังกฤษอ่านว่าอย่างไร อ่านไม่ออก สิ่งแวดล้อม อันนี้สังคมไหน ภาษาอังกฤษกำกับอยู่เนี่ย
อันนี้อันเดียวกันเนี่ย เออ ธรรม
ธรรมาภิบาลเนี่ย อ่านว่าในภาษาอังกฤษเลยน่ะ อ่านบ่ออก มันออกเสียงยังไง
ที่บ้าน
ธรรมาภิบาล <laughs> ธรรมาภิบาล
บัญญา บันมาภิบาล
ธรรมาภิบาล
ธรรมาภิบาล
เออ อ่านไม่ออก ขนมเส้น เดี๋ยวไปเอานี่ก่อน อ้าว กินเหรอเนี่ย
เออ
เนี่ย ใช้น้ำยาป่า ปลาลิมจะดี
กินแล้ว
อ๋อ กินแล้ว กินแล้ว
น้ำยาป่า
น้ำยาป่า ปลาลิมจะดีเนี่ย ปลาลิม รู้จักปลาลิมไหม ปลาช่อนอ่ะ ปลาช่อน
ใช่อะ ปลาลิม
ปลาลิม หัวลิมอ่ะ เออ
ปลาช่อน
ปลาช่อนอ่ะ ปลาหัวลิมอ่ะ
ไปจ้าประมงเป็นใส่อันสองตีนเนี่ย แต่ก่อนสมัยก่อนเป็นปลานะจ้ะ แล้วก็น้ำเป็นน้ำไปทานั่นนี่ ไปได้เลย เออ
ใส่ถั่วงอกสดสักหน่อยนึง ไม่ได้กินถั่วงอกสดเมินละ ถั่วงอกสดๆ อ้าว มากิน มากิน งอกสด กิน กินแล้วจะได้นอน กินแล้วจะได้นอน ปัดมุ้ง ปัดมุ้ง ปัดมุ้งต่อ ยังบ่ทันได้กินเลย ปัดมุ้ง อย่างลุงโซ่งอ่ะ ลุงโซ่งปัดมุ้งแล้วประเดี๋ยวเนี่ย หลานไปโรงเรียนป๊อกมาก็ปัดมุ้งอ่ะเนี่ย
กินข้าวแต่แจ้งอันนี้
7 โมงอ่ะ กินข้าว 7 โมง เดี๋ยวไปส่งหลานไปโรงเรียน ป๊อกมาปัดมุ้งแล้ว ยายแต้มก็เย็บผ้าอยู่หั่นนี้
มันใจเขาบ้านเขาเมือง ใจเขากันนี่ แล้วก็หยิบผ้าหยิบเปิ้น ทั้งปีไปสับปรุงเปิ้น ทั้งอีนี่เขาก็หยิบ อีทองเต๋ไปเยี่ยมยังไปเจ็บไป
พักผ้า พักผ้า
พักผ้าหื้ออีอ่อมเนี่ย อีอ่อมก็กล้าตีนี่ไง
เขาได้ออเดอร์ใหม่
มันได้มานอนบ้านก้า มันมีโผเด้
ไผ
อีอ่อมน่ะ
ก็มากับเวรเขา เวรวันหยัง เวรวันอาทิตย์กะ มาแต่วันเวรน่ะ มานอนคืนเดียวน่ะ วันเวรน่ะ
เอ๊ะ ไปแจ้ก็อ่ะเรา เดี๋ยวมันได้โนมัติเนี่ย แบบโอเค โอเค เออ ชิน ลูกมันน่ะ บ่าอีแบบเก้าเก้า โอเค อีโอชิน
เอา เอา ยายบ่กินจะไปแล้วเด้อ บ่กินจะเอาไปเก็บแล้วนะ นั่ง ไป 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 ยายไม่กิน จะไปเก็บแล้ว